สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้เราจะ random กันในหัวข้ออะไรจะเข้ามาช่วยเติมพลังงานให้กับคุณนะคะ มาดูว่าจะมีสิ่งใดเข้ามาช่วยเติมเต็มนะคะแล้วทำให้คุณมีพลังงานที่ดีขึ้นนะคะ มีเอ่อ เขาเรียกว่าพลังใจที่ฟูนะคะ จะมีเซอร์ไพรส์ใด จะมีสถานการณ์ใด จะมีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นกับคนที่ผ่านมาเจอ random นี้นะคะ อันดับแรกขอเช็คพลังงานของคุณก่อน ตรงฟังต่อไม่ตรงเลื่อนผ่านได้ ฟังเป็นการ guideline ฟังเป็นเรื่องเล่านะคะ ใบแรกเนี่ยพลังงานแห่งแปดดาบ พลังงานของคนที่ผ่านมาเจอ random ในวันนี้ คุณกำลังต่อสู้ แล้วก็เผชิญหน้ากับสิ่งที่คุณมองไม่เห็นนะรู้สึกว่าคุณกำลังเดินอยู่ในเงามืดนะ แต่คุณก็เชื่อมั่นแล้วก็ พยายามนะคะยืดอกนะคะเงยหน้าขึ้นและเชื่อในเบื้องบนนะ เชื่อในสิ่งดีงามที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะ เป็นพลังงานของคนที่ทำทั้งๆที่ยังกลัวนะคะ นี่แหละคือความกล้าหาญอย่างแท้จริง และนี่คือแปดดาบค่ะ และพลังงานที่สองเป็นพลังงานของหมายเลขสี่นะคะ The Emperor หรือว่าสุลต่านนะ เป็นพลังงานของคนที่ ตัวคุณเองเนี่ยเป็นมีภาวะผู้นำตัวเองนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตในรูปแบบที่ต้องเอ่อพัฒนาตนเติบโตด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคด้วยตัวเองนะคะ ล้วนๆเลยนะ แต่ก็จะมีนะระหว่างทางรู้สึกว่าคุณก็จะได้พบกับทรัพยากรต่างๆ หรือการหนุนนำการเกื้อกูลของเบื้องบน จึงทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่เชื่อในเรื่องของทำดีนะคะ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้คิดดีทำดี เท่าที่ตัวคุณนั้นจะทำได้ในวาระนั้นๆนะ เป็นพลังงานของคนที่มีความหัวใจที่ยิ่งใหญ่ อารมณ์แบบว่า คิดเผื่อผู้อื่นและตนเองอยู่เสมอนะ เป็นคนที่พลังงานสูงนะ อาจจะมีเสียงที่ทรงพลังตัวคุณเองอะแล้วก็มีท่าทีหรือการวางตัวที่ เอ่อสงบนิ่งนะ โดยที่ตัวคุณเองอาจจะยังไม่ได้เรียนรู้ถึงกฎจักรวาลหรือกฎแรงดึงดูดหรือจิตวิทยาอะไรอย่างนี้ด้วยซ้ำนะ แต่มันเกิดขึ้นผ่านความเป็นธรรมชาติ ผ่านเป็นเนื้อในของคุณเอง อ่าและอีกหนึ่งใบค่ะ พลังงานของคุณคือ พลังงานแห่งเก้าไม้เท้า แต่ก็เป็นคนที่พบเจอกับปัญหาซ้ำๆ เช่นอาจจะพบเจอที่ เอ่อครอบครัว ผู้คนที่มีแนวความคิด toxic ติดลบ หรือติดอยู่ในมายา คุณจะเจอคนรอบตัวที่ยังอยู่ในสภาวะเดิมๆเนี่ยสูง มันจึงทำให้คุณเนี่ยต้องทำงานในชีวิตของคุณหรือทำงานในความสัมพันธ์ต่างๆเนี่ยในระดับที่ลึกซึ้งแล้วก็ต้องเข้าใจ คุณอาจจะเคยเป็นคนที่ขวานผ่าซากตรงไปตรงมานะคะ ผิดว่าไปตามผิดถูกว่าไปตามถูก แต่กาลเวลาก็ขัดเกลาให้คุณได้เรียนรู้ถึงชีวิตและเข้าใจถึง บทบาทของแต่ละบุคคลที่พบเจอหรือว่าเป็นแบบนั้นนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะมีความอ่อนแอ มีปมในวัยเด็ก มีรากขมขื่น มีสิ่งต่างๆที่ตัวของคนนั้นยังมองไม่เห็นและต้องใช้เวลา รู้สึกว่าคุณเดินผ่านกาลเวลาแล้วก็เดินผ่านการฝัดร่อน เกิดกำเนิดเป็นคุณที่เข้าใจ ไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ต่างๆ รู้สึกว่าคุณเข้าถึงแล้วก็เข้าใจ คุณน่าจะเชื่อในเรื่องของ เอ่อ พลังงานสูงมากนะคะ อาจจะเป็นคุณไสยมนต์ดำอะไรเงี้ย คุณก็เชื่อว่ามี แต่ทุกอย่างสามารถที่จะป้องกันและไม่รับเข้ามาได้ ทุกอย่างที่เป็นพลังงานลบเนี่ยสามารถวิวัฒนาการเป็นคุณไสยมนต์ดำ ก็เริ่มจากการคิดวิตกกังวล คิดอิจฉาริษยานะ วีรู้สึกว่าคุณนะเข้าใจถึงต้นกำเนิดของพลังงานลบและพลังงานบวก เป็นพลังงานของคนที่ ทำงานเนาะ เพราะว่าเป็น The Emperor ด้วย เวลาที่คุณสงสัยอะไรเนี่ย คุณจะเป็นคนที่เข้าไปหาคำตอบได้อย่างลึกซึ้ง แล้วก็นานเท่าไหร่คุณก็รอได้ ถ้าสมมติว่าวันนี้คุณยังไม่เข้าใจแล้วหาคำตอบไม่ได้ คุณก็ไม่ ไม่ได้แบบเดือดร้อนหรืออะไร แต่คุณก็เหมือนเก็บ เก็บ skill ไปเรื่อยๆ เออ เนี่ยคือความเป็นคุณนะคะ อ่ะ ถ้าพลังงานคุณเป็นแบบนี้มาดูว่าแล้วอะไรที่กำลังจะเข้ามาเติมพลังงานให้กับคุณ วีรู้สึกว่าน่าจะเป็นพลังงานของคนที่แบบ เอ่อ เริ่มพอมันรู้ทันสิ่งต่างๆเยอะมากขึ้นเนี่ย มันก็ทำให้อะไรอะไรมันดู เอ่อ เรียบง่ายมากๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นพลังงานของคนที่อาจจะต้องมี passion อาจจะต้องหากำลังใจหา อาจจะกำลังต้องการการเติมพลังนะคะ นี่คือ random ของ ของคนที่ต้องการนะคะ ขอดูหน่อยค่ะว่าอะไรที่จะเข้ามาเติมพลังงานให้กับคุณ ใบแรกความยุติธรรมจะติด อ่ะ จริงๆเลยคุณเป็นคนอย่างนี้นะ คุณเป็นคนที่ คุณไม่ได้อินกับความสุขขนาดนั้น แต่ก็ยินดีกับทุกคนที่มีความสุข ไม่ได้อินกับความทุกข์ขนาดนั้น แต่ก็ขอแสดงความเห็นใจเสียใจกับทุกคนที่มีความทุกข์นะคะ แต่สิ่งเดียวที่คุณต้องการคือความยุติธรรม ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณต้องการคนที่มีความยุติธรรม แล้วก็ใจเขาใจเรานะคะ ช่วยเหลือกัน ค้ำจุนกันนะคะ เดินไปด้วยกันนะคะ ไม่ว่าคนนั้นจะสูงส่งแค่ไหน หรือต้อยต่ำแค่ไหนในด้านของกายภาพ แต่ทุกคนเป็นมนุษย์มีสิทธิ์ที่จะเรียนรู้สูง เรียนรู้ต่ำ เรียนรู้สูง ต่ำหนาว ร้อนเย็น ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้ชิมรส แล้วก็ได้เรียนรู้กับทุกบทบาทในชีวิต นี่คือพลังงานของคุณ และคุณกำลังจะได้ความยุติธรรมเข้ามาเติมเต็มพลังงานของคุณ คุณอาจจะกำลังอ่อนแรงที่รู้สึกว่าทำไมคนไม่น่ารัก ทำไมเขาถึงได้ในสิ่งที่ ดี แล้วก็ไม่ต้องมีปัญหาอะไรในเรื่องที่คุณกำลังประสบปัญหาใช่ไหมคะ วีอยากให้คุณถ่อมใจลงและรอการเกื้อหนุนจากเบื้องบน เพราะว่าความยุติธรรมมาถึงคุณแล้ว และใบที่สอง พลังงานแห่ง Three of Cups อุ๊ย คุณกำลังจะได้เฉลิมฉลอง กำลังจะได้ใช้เวลาพิเศษที่ดี หรือช่วงเวลาที่ได้ เอ่อ ใจฟูนะคะ หลายคนอาจจะได้ไปงานเฉลิมฉลอง หลายคนอาจจะได้ไปปาร์ตี้กับกัลยาณมิตรที่รู้ใจนะ คนที่เหมือนกับคุณที่โลดแล่น แล้วก็ เอ่อ ไปเป็นทำนองเดียวกันนะคะ วิรู้สึกว่าคุณกำลังจะได้เจอผู้คน ได้เจอสถานการณ์ที่ มันฟูใจของคุณจริงๆ เนี่ยแหละคือสิ่งที่คุณต้องการอะไรอย่างนี้นะคะ และต่อไปใบที่สามนะคะ Marika of Cup นะคะ คุณกำลังจะได้เจอกับผู้หญิงนะคะ หรือ มีลักษณะเป็นผู้หญิงเนาะเข้ามานะเติมเต็มแล้วก็เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำจุนได้ เจอกัลยาณมิตรที่ดีนะ เจอเอ่อ ไปที่ไปงานอะไรเงี้ยคุณก็จะได้รับการดูแลการปกป้องที่ดี คุณกำลังจะได้เอ่อการ support เกื้อหนุนจากเพื่อนพ้องกัลยาณมิตรนะคะรอบๆ แล้วก็ใครที่เอ่อขึ้นลงขึ้นศาลเนาะหรืออยู่ในกระบวนการเอกสารต่างๆเนี่ยคุณก็จะรับความยุติธรรมหรือถ้าคุณกำลังถูกใส่ร้ายเนี่ยคนที่ใส่ร้ายคุณก็จะถูกเปิดโปงแล้วคุณก็จะได้รับความเอ่อยุติธรรมในชีวิตด้วยนะคะแล้วก็ไพ่ใต้สำรับเป็น Soon of Con นะคะ หลายคนอาจจะได้สัตว์เลี้ยงเป็นของขวัญนะคะในช่วงนี้คุณอาจจะได้สัตว์เลี้ยงมาเติมเต็มพลังงานชีวิตของคุณ คุณจะได้ของขวัญคุณกำลังจะได้ยืนมองธรรมชาติแล้วแบบ มันจะมีสารที่เข้ามาผ่านธรรมชาติด้วยนะคะ ถ้าคุณได้เดินทางเนาะได้เอ่อไปดูภูเขาทะเลท้องนาท้องฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเออวีบอกเลยว่าเดี๋ยวมันจะมีสารดีๆ หรือว่าคุณจะได้ค้นพบคนน่ารักๆนะเข้ามาปฏิสัมพันธ์แล้วก็ทำให้คุณได้เอ่อมีกำลังใจในการสู้ต่อในชีวิตของคุณด้วยนะ เป็นลมใต้ปีกเป็นคลื่นใต้น้ำนะ อ่ะนะคะและนี่คือหน้าไพ่ที่วีเห็นเนาะว่าคุณกำลังจะเติบโตและก้าวข้ามนะการการตื่นรู้ในระดับลึกซึ้งนะคะเป็นพลังงานของ Light Worker นะการได้พบเจอคู่ Twin Flame ก็ได้นะคะได้เจอเอ่อคนที่จะเข้ามาสร้างพลังงานที่ดีนะคะเกื้อกูล <laughs> เกื้อหนุนเกื้อกูลกันนะขอดู อ่ะคุณได้ข้อพระคัมภีร์ข้อนี้นะแต่วีจะดู Number of God ให้คุณสามใบนะ ใบแรกนะศูนย์เก้าแปดนะชีวิตที่มีชัยชนะเหนือความตาย แล้วก็หนึ่งสองสามสี่นะคะสำเร็จตามแผนงานองค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วก็ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์จดจ่อไปที่พระสัญญานะคะอาจจะยากหน่อยเนาะวีเชื่อเพราะว่าคุณผ่านอะไรมาเยอะมันก็อาจจะเหนื่อยแต่ให้คุณเชื่อไว้ว่าทุกสิ่งอย่างกำลังจะดีขึ้นนะคะมันดีขึ้นเรื่อยๆคุณไม่ใช่คนเดิมแต่สถานการณ์ภายนอกเนี่ยมันอาจจะพยายามดึงให้คุณเนี่ยเอ่อไปข้างหน้ายากเพราะเรามองไม่เห็นใช่ไหมคะแต่จงรักษาความเชื่อนะคะ แล้วสิ่งดีๆที่คู่ควรกับคุณจะเข้ามาเติมให้คุณอย่างแน่นอนค่ะและข้อพระคัมภีร์นะคะพระวจนะบอกว่านะคะเอเฟซัสบทที่หกข้อสิบแปดจงอธิษฐานในพระวิญญาณตลอดเวลาอธิษฐานวิงวอนทุกอย่างด้วยความกระตือรือร้นจงอธิษฐานเผื่อธรรมิกชนทุกคนนะคะก็ให้คุณฝึกที่จะขอบคุณนะคะแล้วก็ฝึกที่จะให้อภัยแล้วก็ฝึกที่จะอธิษฐานให้แก่ศัตรูนะแล้วก็อธิษฐานให้กับตนเองและผู้อื่น ขอบคุณให้ได้มากขึ้นแล้ววีเชื่อเลยว่าคุณจะดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาและและนี่และจะทำให้การเติมพลังของคุณเนี่ยมันทรงพลังขึ้นไปอีกด้วยนะคะก็ครบถ้วนแล้วสำหรับ Random ในวันนี้ค่ะวียังขาย Moisture Balm นะคะทุกคนสามารถมาอุดหนุนได้เดี๋ยววีจะจัดโปรนะคะก่อนก่อนปีใหม่เนาะยังไม่ได้ระบุวันแต่ว่า วีจะขายก่อนปีใหม่นะคะ เหลือตลับละ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ มีค่าจัดส่งนะคะ มีค่าจัดส่งนะคะ แต่ถ้าคุณซื้อ สาม ตลับขึ้นไปอ่ะ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ ฟรีค่าจัดส่งนะ แต่ถ้า หนึ่ง กับ สอง ตลับเนี่ย มีค่าจัดส่ง งงไหมอ่ะ ตลับละ เก้าสิบเก้า บาท สาม ตลับขึ้นไปส่งฟรีแบบนี้อ่ะ แล้วก็วีนะคะ จะยังรับให้คำปรึกษาชีวิตด้านฝ่ายจิตวิญญาณผ่านหน้าไพ่พันศาสตร์ต่างๆ แล้วก็วีเอ่อ ทำคอร์สสอนอ่านไพ่นะคะ ตอนนี้มีแบบแห้งนะ ใครที่สนใจก็สามารถมาลงเรียนได้นะคะ รายละเอียดยังไงสามารถทักถามได้นะคะ แล้วก็วันนี้วีขอบคุณทุกๆคนที่สนับสนุนตอนนี้เพจวีก็เดินทางมาถึงจะ หกหมื่น ผู้ติดตามแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่เป็นกำลังใจ แล้วก็ฝากเห็นวีตรงไหนก็กดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้วีได้ ทำคลิปดีๆออกมานะคะ ได้ให้กำลังใจหนุนใจพี่ๆนะคะ ใครที่ support ก็ขอให้พระเจ้าอวยพรทุกคนกลับคืนนะคะ วันนี้วีไปแล้ว สวัสดีค่ะ